โอเคครับผมปิดการขายไก่ชุดนี้จะต้องเดินทางไปอำเภอไผ่สาลี ปิดการขายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท จากระยะเวลาหนึ่งเดือนจากราคาสองร้อยยี่สิบ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวา หกหก วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด หนึ่งเดือนนิดๆจบที่สองร้อยแปดสิบ บาทครับ ลูกค้าที่ไผ่สาลีสั่งด่วนเดี๋ยวก็จะต้องนำไก่ชุดนี้ไปส่งให้ลูกค้าครับผม แล้วไก่ชุดใหม่ก็จะเข้ามา ก็จะเริ่มสตาร์ทที่ สองร้อยยี่สิบ บาท เช่นเดิมครับ แล้วราคาก็จะค่อยๆอัพตามอายุไก่ ก็จะมาจบที่ สองร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นไก่ที่พร้อมไข่ครับผม ขอบคุณครับ